ค่ะ เอาอะไร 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 เฮ้ย อิ่ม ฮัลโหล ไม่มีความพอดี โอเค ยังมาทัน ใช่ไหม ทันแหละ นี่วันนี้ตอนก่อนขึ้น stage หนูไปซื้ออันนี้มา คือหนูเห็นมันจะมีแบบว่าเป็นเซตใหญ่ใช่ไหม แป๊บเดียวมากๆ โทษที ก็คือ มันมีเซตแบบอันใหญ่แต่ว่ามัน200กว่า กับอันนี้69บาท หนูมีที่ตัวเองวาดไปแล้ว2อัน หนูก็เลยเปลี่ยนอันนี้ ประกาศผลจริงมีไลฟ์ไหมหนูไม่รู้เลยค่ะ stage เป็นไงดีค่ะดี คือเราไม่ค่อยเครียดกับเลมอนเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆเราก็จะได้ขึ้นอยู่แล้วรอบนั้น แต่ว่าเราไม่สบายก่อนเราก็เลยไม่ได้ขึ้น จริงเปล่าขอบคุณนะคะ ได้ยินเสียงเชียร์ทุกคนแล้ว happy มาก <gasps> สว่างเกินไป เอาไฟไหน หนึ่ง สอง สองเลยเนาะ คิดถึงมินครับ คือตอนแรกฉันก็นึกว่าแกแบบว่า เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่าแกเป็นอะไรอะแกไม่ยิ้มเลยอะ <laughs> วันนี้เก่งมาก เฮ้ย ดูด้วยเหรอ คุณน้าดูด้วยเหรอ ชอบมากเลยวันจิ๋ว ขอบคุณฮะ เดี๋ยวหนูจะกลับไปย้อนดู ไลฟ์วันนี้ ไลฟ์ stage วันนี้ เฮ้ย เหนื่อย ขับรถเหนื่อย ชอบเลมอนมาก ขอบคุณค่ะ thank you นะทุกคน วอเตอร์เลดเก่งมาก คือเครียดมากวอเตอร์เลดอะจริงๆว่า รู้สึกว่ายังไม่เต็มที่ขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าสุดๆแล้วแหละ กับความการซ้อมได้ขนาดนี้ น้องมินเก่งอยู่แล้วไม่ต้องดูก็รู้ อันนี้เขาเรียกอวยนะคุณอา เดี๋ยวขอเอาอันนี้ก่อน เอาเมมกล้อง คือรอถ่ายรูปกล้องดิจิตอลไว้เยอะมาก สรุปมือมีอะไร <laughs> คือมือจดเพลงค่ะ ยังไม่ค่อยได้รู้จักเพลงเยอะ เก่งมากขอบคุณครับ ก็เลยต้องอ๋อมันก็เสียบไม่ได้นี่ ลืมว่ามันก็ไลฟ์อยู่ อ่ะ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะ คือกล้องแบตก็จะหมดแหละ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนถ่านอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ คิดถึงแล้ว คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับ คิดถึงมากๆ ชอบครับเลมอนน้องหมี ถ้าชอบจริงก็อย่าลืมไปเจอกันที่พระราม3ด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็มาเจอกันวันที่8นะคะ <coughs> เอ้ย7เอ้ย8ถูกละ เจอกันวันที่8นะคะ 2ทุ่มถึง3ทุ่มกับ CGM48 คือแกอย่ามาโบยว่าเราอยู่หน้าผับนะคะ ไม่ได้นะคะ เราไปกินข้าวค่ะ เราไม่ได้ไปผับนะคะ อวยพรอาจจะไปสัมมนามหาลัยจริง จะไปสัมมนาแล้วเหรอ เก่งมาก ขอให้การสัมภาษณ์ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คือจริงๆอ่ะ เราผ่านการสัมภาษณ์มาบ่อยใช่ไหม ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะดู potential เราแหละว่าแบบ เรามีความตั้งใจที่จะเข้ามากแค่ไหน หรือว่าเราเตรียมพร้อมข้อมูลมามากแค่ไหนอะไรเงี้ย พี่ไปรออยู่พระราม3แล้วค่ะ เลิศ ขอแบบรูปเช็คอินหน่อยได้ปะ งานแน่นมากบอกแหละ นี่แค่เริ่มต้น นี่ยังไม่นับคอนเสิร์ตของอันนี้อีกนะ คอนเสิร์ต GE ใช่ไหม อันนี้คือเห็นที่แบบแฟนคลับเขาลง แล้วก็มีอะไร มี GE อีก แล้วก็มีอะไรอีก โอ้ย เยอะแยะมากมายสำหรับปีนี้ เขียน คือโพยมันอ่านยาก คือแล้วตอนแรกอะว่าจะไม่ใส่ถุงมือขึ้นไปข้างนึง เพราะจะได้อ่านเลย แต่ว่า เอ้ย ไม่ได้ ก็เลยถอดไม่ทัน คิเซกิวะมานาวาไน ใช่ จะไปท้าที่ครั้งแรก ไว้มาเจอกันนะคะ เนี่ยหาชุดไฮทัชรอ อิ่มอ่ะ อิ่มมาก จะได้เจอกันแล้วดีใจมาก ไว้เจอกันค่ะ ดีนะมันน่ามีสาวไม่ต้องลา ดีมากมาเจอกัน เดี๋ยวถ้าอาบน้ำแล้วยังไม่ง่วงเดี๋ยวจะมาระบายสี <laughs> มันเป็นรูปนี้ ซื้อรูปนี้มาเพราะว่าพวกสีแบบพระอาทิตย์ตกมีอยู่แหละ งานเต็มยาวๆเลยว่าน้องมีสวยมากขอบคุณค่ะ ดีใจที่ได้เจอหลายๆคนในวันนี้นะคะ บางคนก็แบบไม่ค่อยได้เจอกัน See you again everyone โอเค อย่าไปโลโชว์ มา เจอพี่มินครั้งแรกตอนนครสวรรค์น่ารักมากขอบคุณค่ะ มาเจอได้นะพระราม3ไม่ไกล แต่วันเกิดอยากไป มีค่ะ มี พูดได้ไหม วันนี้ชีสุดสุดๆคือ cat face อะคิดตอนนั้นเลยแบบ อ๋อ มันต้องมี cat face ด้วยใช่ไหม ก็เลยโอเค โอเค คืออะไรนะ รู้จักจักไหม รู้จักคุณจักหรือเปล่า เจนที่ว่าอะไรโอเค เราคุยเรื่องเดียวกันปะ แกคุยกันเองอีกแล้วนะ <laughs> แกแชทหากันไหม แกคุยกันเองอะ เจอกัน pop up live ค่ะ เดี๋ยวหนูก็ต้องทำ pop up live ส่งเหมือนกัน จากไหน จากหน้าลิง จริงน่ารัก ยังไม่เคยเจอตัวจริง จริงหรือเปล่า จริงป้าไม่เคยเจอตัวจริงหรอ ติดเรียนไม่ได้ไป นี่ วันอาทิตย์ก็ได้นะ วันอาทิตย์ก็ว่าง ซื้อ stage มาดูแล้วต้องยังใช่ไหมล่ะ ก็ถ้าใครอยากดู stage ย้อนหลังนะคะ มีในแอป I am ดูได้ พระรามสามไม่ไกลจริงค่ะ ไกลค่ะ มันไกลจากหอเหมือนกันนะ เราเห็นแล้วแบบ โอ้ ก็เป็นชั่วโมงอยู่เด้อ ไม่เคยเจอเหมือนกันครับ ไม่จริงครับ คิดสคริปต์ยากไหมหรอ ก็ยากอยู่นะ มีไลฟ์ชดเชยให้ไหม คือก็ยังไม่หายคิดถึงเหมือนกัน แต่เดี๋ยวก็ต้องไปแล้ว ขอแบบเที่ยงคืน10ได้ปะ มาดูครั้งที่3 เดี๋ยวมันก็ต้องมีครั้งที่10ครั้งที่20ครั้งที่30เสียดายเสื้อยังไม่มาส่งไม่งั้นใส่ไป ไม่เป็นไร เรายังไม่เกิด <laughs> เราเกิดอีกเดือนหนึ่งมันรอได้ ถ้าโดดไปได้จะไป โอ้ยอย่าโดดเลย มาไฮทัชก็ได้ ไฮทัชถึงตั้ง6 โมงเย็น พรุ่งนี้มาไลฟ์ไหม พรุ่งนี้ไม่ไลฟ์ค่ะ วันนี้แต่งหน้าก็เลยมาเฉยๆ วันนี้คนชอบปลอมชื่อหมีเอ้ย จริงเหรอ คนนั้นใช่ไหม คนไหนอะ อันนี้เหรอ ใครปลอมชื่อพูดดีๆ ตีกันเลย ตีกันเลย ได้ไม่มีใครรู้ว่าเราจะเงียบ เดือนหน้าได้ยัง ยังค่ะ เพราะว่าเรายังซ้อมไม่เสร็จเลย รอก่อน นิ่งๆไว้ เฮ้ย คุณยาย สวัสดี คุณยายจะมาหาหลานไหม นี่ก็มานะ <laughs> มาดูครั้งแรกมาเจอพระรามสาม ไม่ได้ดูครั้งแรกซะหน่อย แต่ว่าเจอกันครั้งแรก อันนี้โดนตำรวจยืนคู่กัน อะไรนะ สีอะไรก็ได้ ขอให้มาเจอกันก็พอ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เดี๋ยวเจอกันพระราม3นะคะ แล้วก็เจอกันที่งาน Japan Expo ที่ Center Fest ไม่ใช่ <laughs> Central World ค่ะ ไว้เจอกันวันอังคารได้ค่ะ เออ ใช่ใช่วันอังคารด้วยนะคะ อะไรคือการอ่านนี้นี่มาล่อเผื่อคุณยายเบื่อหลานแล้วคุณยายอยากเจอนีนี่ น้องมีไลฟ์ไวๆได้ไหมครับ นี่ก็ไลฟ์ไวอยู่นะคะ นี่ก็พยายาม speed อยู่ <laughs> ไม่มีรถไฟผ่าน จริงเหรอ ทำไงดีล่ะ เรียกรถไหม หรือมีแฟนคลับแถวนั้นไหม ให้แบบติดรถมาด้วยกันอะไรเงี้ย คือเสียงไม่มีแล้ว วันอังคารลาเรียนได้ค่ะ หมายถึงว่า Pop Up Live เหรอคะ เดี๋ยวไปหาทางน้องมีน้องขวัญได้ค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมนะ มี เดี๋ยวมีอีกเยอะเลยค่ะทุกคนไม่ต้องห่วง ไม่ได้เจอสักงาน อ๋อ เจองานไหนดีล่ะ เดี๋ยวมีอีก กุมภายังไม่หมดแค่นี้ มีนาก็ยังไม่หมดแค่นี้ เมษาก็ยังไม่หมด พฤษภายังไม่รู้ เหลือพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา <gasps> Only 4 months หรอ บ้านเราตกเดือนไหนไป อ๋อ เรานับเลย อันนี้เดือนอะไร มกรา ถ้าไม่นับมกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา ขอบคุณค่ะ เจอกันมอปิด ใช่ใช่เห็นกรุงเทพฝุ่นเยอะมากเลยใช่ไหมคะทุกคน ดูแลตัวเองนะคะ แบบว่าใส่แมสใส่อะไรไป พระราม เอ้ย อยู่กับ <laughs> พระรามสามมีรถ BRT What is special month for me? Me too. เอาเดือนเกิดแกเหรอ ไปแล้วใช่ไหมพระรามสาม เดี๋ยวเจอกันเราก็ได้คุยกันแหละ ไม่ต้องห่วง เรามีเรื่องคุยเยอะอยู่แล้ว ช่วงนั้นเดินทางฟรี BTS เออ เหมือนจะถึงกุมภาไหนสักกุมภาถึงวันไหนจำไม่ได้ ใช่ไหม คือถ้าหนูอยู่กรุงเทพช่วงนี้แบบหน้าหนูน่าจะแบบเห่อสิวขึ้นเหมือนกัน หนีฝุ่นมาฝุ่นเชียงใหม่ก็ไม่น่าน้อยนะ เจ้า รับปริญญาเลยเหรอ มันนานมากเลยนะ คือหนูน่าจะจบมีนาปีหน้ามั้ง คือจริงๆมันก็เป็นช่วงแก็บว่างเหมือนคุยกัน พี่เจอน่ะจะจบพร้อมกัน แต่ว่านี่เหมือนจะจบตอนเทอมหนึ่งตอนตุลา จริงๆหนูก็จะว่างถ้ามันฝึกแบบปีหนึ่งเทอมหนึ่งได้มันก็จะจบปีเทอมหนึ่งโอ้ยพูดไม่รู้เรื่องเทอมหนึ่งเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสหกิจมันก็เลยต้องเทอมสอง เดี๋ยวซัมเมอร์เสร็จเปิดเทอมหนึ่งมาก็เรียนตัวที่ drop แล้วก็มาแล้ว เทอร์มินอลพระรามสามคือ เทอร์มินอลพระรามสาม คือถนนพระรามสามใช่ใช่ไม่ใช่เซ็นทรัลพระรามสามนะ <laughs> ตอนนี้เหลือเรียนอังกฤษตัวเดียวค่ะที่เคย drop ไว้ตอนปีหนึ่งใช่ โอ้ยสาธุค่ะ คืออยากไปไหว้เจ้าแม่ทับทิมมากเลยอะทุกคนคือ จิตหนูแบบมุ่งมากตอนเนี้ยเหมือนเขาโอ๊ยทำไมหูวีดขึ้นมา ไม่รู้ขอออนไลน์ได้หรือเปล่า แต่หนู save แล้วนะ save บทขอ อั่งเปา ไม่มีอั่งเปา มีแต่อั่งโล่ <laughs> ได้ไหมได้ เชียงใหม่เดี๋ยวตามมาละก็เดี๋ยวสลับกันถ้าฝุ่นมาเชียงใหม่เดี๋ยวเราไปอยู่กรุงเทพ ก็ทำมาฝุ่น170เชียงใหม่81คือเราไม่มีแอปที่มันวัดฝุ่นเลยอะ เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยออกบ้านออกบ้านเสร็จก็เข้าห้องอะไรเงี้ย ฮะเห็นโปสเตอร์เหรอ โปสเตอร์ปล่อยแล้วเหรอ เอ๊ะ โปสเตอร์ GE เหรอ เอ๊ะหมายถึงโปสเตอร์อะไรอะ มูกี่เปอร์เซ็นต์ ก็มูนะแต่แบบมันก็ไม่ได้สมหวังอะหรือมันยังไม่ถึงคิวเราคือตอนแรกก็คิดว่าถึงคิวแล้วนะ แต่กลายเป็นว่ามันไม่ใช่ มันมีอะไรที่ผิดพลาดตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แบบเสียใจมาก ก็เลยโอเค อาจจะไม่ใช่ก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้เนอะ เนอะโพสอ๋อโพสงานโอเค เกือบแหละเกือบหลุด spoil แหละ ปีนี้ไม่ edit ไม่ editor เยอะค่ะแบบ เอา feel เอาสวยๆจบ อย่างเดียว ไม่ใช่ไปเทอร์มินอลค่ะ เออฝุ่นเยอะอาจจะเป็นเพราะว่าคำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว เศร้าอ่ะ เอาใหม่เหรอ พักขอพักก่อนละกัน คืออันนี้คือหมายถึงแบบทุกเรื่องเลยนะที่แบบเคยขอ แต่เราไปตัดกรรมมาแล้วไงบางทีมันอาจจะแบบว่า อาจจะกำลังจะเป็นกรรมแต่พอไปตัดปุ๊บมันก็เลยหายไปพอดีอะไรเงี้ย อาจจะเป็นแบบนั้น ไม่รู้หรือเพราะว่าห่างหายจากการทำบุญไปก็เลยแบบ ยึดคืนนี้หรอ เศร้า สีแดงไหม ไม่แดงแล้วค่ะ ไม่สีแบบ plain plain มาก ปีนี้ถ้าได้เอา โอ้ยขอบคุณนะคะ เหลือแบบ เอาเก็บไว้ให้ตัวเองได้กินได้ใช้ได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะ ช้าดา เศร้าเนอะ คือเมื่อคืนแบบ คือเมื่อคืนคนที่เราชอบไลฟ์แล้วก็เข้าไปดูไม่ทันเขาปิดไปแล้ว ยายออมอีกแล้ว <laughs> มีคนรู้ใช่ไหม คือแบบมีแฟนคลับมารีวิวเยอะเหมือนกันว่า ไปขอมาแล้วได้เยอะ ลองทำบุญกับสาววาย ชีเสิร์ฟเหรอคะ อยากไปมากเลย แบบว่า ถ้ามีคิดว่า <coughs> จริงปะมันมีช่วงหนึ่งที่ไปสามย่านบ่อย แต่แบบไม่ได้ไปแถวนั้นเลยอะไรเงี้ย ก็มีคนรู้จักที่แบบแนะนำมาเหมือนกัน ใกล้จะหมดเวลาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะไปแล้ว ต้องขอตัวไป คือช่วงนี้หนูนอนเช้ามาก หนูนอนไม่หลับ ตีสี่ตีห้า เหมือนมันติดนอนดึกไปแล้วอะ นอนเช้า <laughs> ก็เลยแบบ ทำไงดี ไม่ได้อยากนอนเช้า ยายออมค่ะ ยายออม หนูชอบเขามากเลยอ่ะ หนูแบบ อยากเจอเขาอ่ะ อยากเป็นเพื่อน <laughs> เขาบอกอยากเป็นเพื่อนกับแกไหม เค้งเค้งมันหลับไม่ฝัน อีก2นาที ค่ะ ไปเจอกันครับ เที่ยงคืนกว่า เฮ้ย ทำไมพูดเหมือนแม่เลย อุ๊ย ช่วงนี้ผอมลงเหรอ ไม่ค่อยกินข้าว อุ๊ย ขอบคุณนะ ที่แบบ บอกว่าผอมลง ผอมลงจริงหรือเปล่า อย่ามาพูดให้มันดีใจนะ อย่ามาพูดให้มันดีใจเล่นๆนะ ถ้าทุกคนอยากอวยพรเลยหนูสักอย่างขอให้หนู นอนหลับ แบบนอนหลับง่ายๆ <laughs> ไปทำให้แล้ว โอ้ยขอบคุณนะคะ สาธุ ผอมจริง แต่งหน้าหรือเปล่า เชื่อไม่ได้เนอะ <laughs> ละเล่นละเล่น ขอบคุณค่ะ สวยขึ้นนะ พูดจริงนะ เราเมคอัพเก่งไง เราเมคอัพเก่งขึ้น คือจริงๆหนูเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะ แบบ กว่าจะลงรูปหรือกว่าจะอะไร คือเช็ครูปแล้ว เช็ครูปอีก แบบดูแล้วดูอีก คือรู้สึกว่าจะไม่ค่อยสวยอ่ะ ไม่ค่อยมีเสน่ห์ ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะอยู่แบบรายล้อมท่ามกลางคนสวยมากๆอะไรเงี้ย ขอให้หลับสนิทได้ถูกหวย ขนาดแม่กับพ่อโดนผีหลอกที่ ฉะเชิงเทราเขายังไม่ให้เลขเราเลยอะ เศร้าปะเฮ้ย 10 นาทีแล้วอะค่ะทุกคน เดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะคะ ไว้เดี๋ยวอาจจะ28ก็ได้อะ 28 แต่งหน้าก็อาจจะมาอีกที 28 นะคะ ขอโทษทุกคนที่วันนี้มาแบบกระทันหันมากๆ เพราะว่าไปกินข้าวมากว่าจะเลิก stage กว่าจะแบบทำนู่นทำนี่มานานมากจริงๆ Thank you ค่ะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะจ๊ะ